สวัสดีครับ ตอนนี้กลับมาพบกับ ช่อง I kon E-Saan อีกแล้วเป็นไงครับทางโน้นทางบ้าน เพื่อนๆท่านผู้ชมหรือว่าเขาเรียกว่า เอฟ ซี ไหมครับฝนตกไหม ครับทางอีสานน่าจะตกอยู่นะฮะตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพกรุงเทพก็เพิ่งฝนตกเพิ่งจะหยุดไป ผมก็ต้องขับมอไซค์ฝ่าฝนมา จากที่ทำงานมาถึงบ้านนะครับ ก็ เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเราได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแล้วนะครับซึ่ง อาจจะไม่ใช่พรรคแกนนำแต่ว่าเป็นไปตามกลไกหรือว่าเป็นไปตามข้อกำหนด ในรัฐธรรมนูญนะครับขอโทษนะคัน ก็เป็น เดี๋ยวนะครับเป็นคนที่เท่าไหร่ของคำว่ารัฐบาลพลเรือนนะซึ่งจะมีไม่กี่คนนะครับ ถ้าที่ผมจำได้ก็ท่านสัญญาธรรมศักดิ์ ท่านคึกฤทธิ์ปราโมท ท่านสมัครสุนทรเวชท่านยิ่งลักษณ์ท่านสมชาย แล้วก็มานี่ ก็อันนี้เมื่อท่านเมื่อได้เป็นนายกก็ต้องเรียกท่านเศรษฐานะครับ ถึงมันจะ ไม่ดีที่สุดอาจบางคนอาจจะมองว่ามันมัน อย่างโน้นอย่างนี้นะครับแต่ในความเห็นผมก็คือ มันก็ดีกว่าเราได้รัฐบาล ที่มาจากการรัฐประหารนะครับได้นายกที่มาจากการรัฐประหาร ซึ่งมันก็จะดูไม่ดีในสายตาของชาวโลกเขาเท่าไหร่นะครับต่อไปนี้ก็หวังว่าความเชื่อมั่นความเชื่อถือในเวทีโลก คงจะดีขึ้นนะครับ ก็รอดูกันต่อไปครับนะว่าจะทำ ตามโครงการได้มากแค่ไหนนะครับ อีกอย่างก็คือ ปัญหา ความขัดแย้งในเมียนมาก็คงจะได้รับการ แก้ไขนะในฐานะที่เราเป็นสมาชิกอาเซียนนะครับ แต่ผมก็ คิดว่าอยากจะฝากไปถึง รัฐบาลชุดนี้นะครับเกี่ยวกับการรับอำนาจศาล อาญาระหว่างประเทศนะครับ อยากจะให้ช่วย ช่วยทำนะครับ ก็ ก็ดึกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณท่านที่มาติดตามรับชมเพิ่มเติมแล้วก็นะครับช่วงนี้ก็จะเป็น เหมือนจะเป็น อ่า อะไรล่ะ ช่อง YouTube ของนักท่องเที่ยวไปแล้วนะครับจริงๆก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะครับไปทำงานเห็นอะไรมัน เห็นอะไรมัน สวยๆหรือเห็นอะไรมันน่าสนใจหรืออยากจะถ่ายก็ถ่ายมาครับก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมให้คอมเมนต์บ้างก็ได้นะครับ อา อาทิตย์หน้าน่าจะได้ไป ไปโคราชนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ